สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจนจะพาทำเสื้อคอกระเช้าใส่คลายร้อนกันนะคะ เราจะตัดผ้าออกมาสองชิ้นค่ะ ความยาวก็คือ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ความกว้างก็คือ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ป้าเจนจะกลับผ้าตัดนะคะ จะได้วาดมาร์กเห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับทบครึ่งไปอย่างนี้ค่ะ เราจะวาดมาร์กทางสันทบนะคะ วัดลงไปห้านิ้วค่ะ วัดเข้าไปสี่นิ้วนะคะ แล้วก็จะโค้งเป็นคอด้านหน้าค่ะ วัดจากจุดเดียวกันลงมานิ้วครึ่งนะคะ โค้งเป็นคอด้านหลังค่ะ วัดไหล่เข้าไปสามนิ้วนะคะ ลดไหล่หนึ่งนิ้วแล้วก็ขีดเป็นเส้นไหล่ค่ะ ตรงนี้วัดลงมาเก้านิ้วนะคะ ขีดเส้นตั้งฉากเพื่อที่จะโค้งเป็นวงแขนด้านหลังนะคะ วัดเข้ามาอีกครึ่งนิ้วโค้งเป็นวงแขนด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนี้จะปล่อยตรงลงไปเลยนะคะ เป็นเสื้อหลวมๆใส่สบายนะคะ แล้วเราก็จะตัดมาร์กเส้นนอกออกค่ะ เป็นชิ้นด้านหลังดึงออกไปนี่คือเป็นชิ้นด้านหลังนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาตัดคอด้านหน้าโค้งแขนด้านหน้าค่ะ เราก็จะได้เสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีกระเป๋าเสื้อค่ะ กระเป๋าเสื้อนี้ผู้ชมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ กระเป๋าเสื้อตัดกว้างหกนิ้ว ยาวแปดนิ้วค่ะ ใช้จำนวนสองชิ้นติดสองข้างเลยนะคะ เทปกุ้นของเราค่ะ ตัดผ้าทางเฉลียงนะคะ ผ้าทางเฉลียงจะมีความยืดหยุ่นค่ะ ตัดเทปกุ้นกว้างสามเซนครึ่งนะคะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเย็บพับปากกระเป๋าเสื้อนะคะ พับทบเย็บแบบธรรมดาไปเลยค่ะ เราจะติดกระเป๋าเสื้อใส่ตัวเสื้อชิ้นด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ วาง วางกระเป๋าข้างแรกไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เข้ามาจากขอบพอประมาณค่ะ วางให้ตรงกะไปเลยนะคะ ผู้ชม เย็บแบบง่ายๆกันเลยค่ะ กระเป๋าอีกข้างเราก็จะวัดเอากับอีกข้างที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ป้าเจนก็กะเอานะคะ เพื่อความสมส่วนค่ะ เราก็วางแปะไปเลยค่ะ ผ้าที่ใช้นี้จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ จะค่อนข้างเย็บง่ายค่ะ เพราะว่าผ้าจะไม่ยืดนะคะ เราติดกระเป๋าเสื้อสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บไหล่เสื้อค่ะ ไหล่เสื้อชิ้นด้านหน้าด้านหลังประกบกันนะคะ เราจะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ก็คือเย็บด้านที่ถูกก่อนแล้วก็ กลับเย็บด้านที่ผิดอีกทีนึงนะคะ ตะเข็บเข้าถ้ำนี้จะเป็นการห่อริมกันลุ่ยไว้อย่างดีค่ะ ค่ะไหล่เสื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพับทบคอด้านหลังหาจุดกึ่งกลางค่ะ ป้าเจนจะพากุ้นคอเสื้อนะคะ จะกุ้นจากจุดกึ่งกลางคอด้านหลังไปค่ะ นี่ค่ะ เทปกุ้นของเราก็จะพับปลายแล้วก็พับทบเลยค่ะ ตามมือเลยนะคะ แล้วก็กุ้นโดยรอบคอเสื้อค่ะ เราจะวางริมเทปให้เสมอกับริมคอเสื้อนะคะ เย็บเข้ามาประมาณห้ามิลนะคะ หรือครึ่งเซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ พอเราเย็บเทปมาชนกัน เราก็จะให้เทปด้านบนเกยด้านล่างมาหน่อยนึงค่ะ ตรงรอยต่อเทปนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เกยกันมาเล็กน้อย ทีนี้เราก็จะเล็มริมออกให้เหลือเล็กๆค่ะ เล็มริมเล็กๆเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะพลิกเทปกลับเข้าไปด้านในแล้วก็เย็บกุ้นโดยรอบค่ะ คอเสื้อของเราก็เย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมากุ้นแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อก็กุ้นในลักษณะเดียวกันค่ะ แขนเสื้อก็กุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกข้างหนึ่งก็กุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะได้เสื้อของเราอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บเข้าข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ เข้าข้างก็จะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำเช่นกันนะคะ เอาเข้าข้างเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บชายเสื้อกันค่ะ ชายเสื้อก็พับเย็บเล็กๆแบบธรรมดาสองทบไปเลยนะคะ เย็บชายเสื้อเสร็จก็เป็นอันว่าเสื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้จะพาทำเสื้อง่ายๆนะคะ เป็นเสื้อคอกระเช้าค่ะ ตัดเย็บใส่คลายร้อนหน้าร้อนกันค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ